สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเฮียโบรีวิวนะครับกับเกม Battleground Royale นะครับผมนะPG จัดมาให้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับขั้นต่ำนะครับของ bet ก็อยู่ที่ 1 บาทนะครับ bet ขั้นต่ำนะเดี๋ยวเราไปดูอัตราการจ่ายกันครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะอัตราการจ่ายนะครับมากที่สุดก็เป็น Y นะครับผู้ชายใส่เสื้อสีส้มนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นกันตามลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับถ้าได้ 1 ครั้งตัวคูณจะบวกให้ 1 ครั้งนะครับผมนะบวกขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะที่สำคัญก็คือเกมนี้จะสุ่มตัวละครลงมาให้เราครับและเป็น Y ให้เราครับเพื่อนๆน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับการสุ่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วน scatter ก็จะมีให้เรา3ตัวนะครับแต่ที่น่าเสียดายก็คือไม่สามารถซื้อ free spin ได้โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับไม่เป็นไรครับแต่ถ้าใครอยากเล่นก็ add มาที่ UC24V2 นะครับเดี๋ยวเฮียจะทำการกดเข้า free spin ให้ดูนะครับไปติดตามดูกันได้เลย
เอาละครับเฮียโบรีวิวนะครับผมนะจะมารีวิวการเข้า free spin ของเกม Battleground Royale นะครับผมนะ มาดูครับหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับมี 5 แถวนะครับเพื่อนๆตอนนี้เข้า free spin มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับจะสุ่มตัว Y มาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆเยี่ยมมากๆเลยนะฮะเกมนี้นะครับสุ่มมาให้มันน่าเสียดายนิดเดียวครับตรงที่ไม่สามารถซื้อ free spin ได้แต่มันก็เข้าง่ายมากๆครับผมนะเกมนี้นะเข้า free spin ง่ายมากๆ50 หมุนเนี่ยผมเข้ามา 3 ครั้งเลยนะครับผมนะ น่าสนใจมากๆเกมนี้นะครับสำหรับคนที่สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมนะสะสมยอดเงินไปเรื่อยๆเล่นเพลินๆนะครับเกมนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆนะครับนะนะครับส่วนเกมแตกหนักๆนะครับผมนะก็เป็นเกมอื่นซะมากกว่านะเกมนี้ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ไปได้เรื่อยๆฮะ นะครับผมนะต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับติดตามรับชมจากเฮียได้นะครับเฮียโบจะมารีวิวให้ฟังนะครับอยากเล่นก็ไปที่ UC24V2 จัดไป